แนนทัดดาวได้รับรางวัลลูกกตัญญูเนื่องในวันแม่แห่งชาติปี หกสิบหก แนนทัดดาวนึกแจ้งนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันแม่แห่งชาติ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้โพสต์แสดงความยินดีกับแนน ทัดดาวนึกแจ้งนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้รับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันแม่แห่งชาติ แนนทัดดาวเข้ารับพระราชทานรางวัลหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีร้อยตำรวจโท ดอกเตอร์มนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์พร้อมด้วยพันตำรวจเอกดอกเตอร์อัครพลบุญโญปสดัดรองประธานสภาคุณธิดารักษ์สัจพงษ์เลขาธิการคุณปิยดานรดุลคุณอัชราเกษมวัฒนารองเลขาธิการและผู้อำนวยการบริหารร่วมแสดงความยินดีณห้องประชุมชั้นสี่ตึกนมหาราชสภาสังคมสงเคราะห์สำหรับแนนทัดดาวนึกแจ้งจะลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จะแข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบ สค หก กย หกสิบหก นี้ที่ชาติชายฮอนและ เอ็ม ซี ซี ฮอนเดอร์มอนโคราช จังหวัดนครราชสีมาโดยมี สิบสี่ ประเทศมองโกเลีย ออสเตรเลีย อินเดีย อิหร่าน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน อุซเบกิสถาน เวียดนาม คาซัคสถาน ฮ่องกง จีน และฟิลิปปินส์